ดวงต้องระวังอันดับสามได้แก่ราศี ตุล
มันเป็นราศีที่พระราหูเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับน้องแอฟก็เป็นหนึ่งในคนที่เกิดในในราศีตุลคือพระราหูออกแล้วก็จริงแต่ว่า
ค่ะ
ดาวที่ดีที่จะช่วย support ราศีตุลเนี่ย ก็จะยังคงอยู่ไปถึงประมาณเดือนเมษาช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงโปรโมชั่นคุณจะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรยังไงเนี่ย ให้ตัดสินใจให้เรียบร้อยตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงช่วงเดือนเมษา
ค่ะ
เพราะว่าพอช่วงที่ดวงมันดีอ่ะ เรื่องต่างๆมันจะราบรื่นขึ้นแอฟจะเซ็นสัญญาหรือจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ตามเนี่ยช่วงต้นปีเนี่ยจะมีข่าวดีเข้ามาเยอะ
อืม
แต่ แต่ว่าพอพอเลยเมษาไปแล้ว
ก่อน อ้าว ใจไม่ดีนะ
นะครับ มันก็เหมือนกับดวงมันเริ่มมีความไม่มั่นคงเกิดขึ้นอะไรที่เราตักตวงไว้ได้ในช่วงต้นปีให้รีบทำ
ปิดดิวแม่ปิดดิว
<laughs>
ด่วนเลยนะแม่
ใช่
หรอ
อืม
เอาแต่ว่าสำหรับราศีตุลคนอื่นๆเรื่องอื่นๆเช่นสมมุติว่าทำงานหรือว่าไปสมัครงานอยู่
อืม
นะครับก็ไม่ต้องไปรอให้หลังเมษาการเจรจาเซ็นสัญญาเริ่มงานใหม่อาชีพใหม่เนี่ยมันก็ควรจะต้องเริ่มต้น
อ่าฮะ
หรือบางคนรอคำตอบในเรื่องของคู่ครองหรือความรักอยู่เนี่ย จะมั่นหมายแต่งงานอะไรเนี่ยต้องรีบก่อนเมษาเพราะถ้าเลยจากตรงนั้นไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะชีวิตมันก็จะมีภารกิจมีอะไรที่วุ่นวายอย่างอื่นตามมามันมันมันมีความอาจจะผันผวนอะไรอยู่บ้างนะครับแต่ว่าต้นปียังเป็นช่วงที่ดีมาดูราศีที่ต้องระวังอันดับสองกันดีกว่า
อันดับสองได้แก่
อันดับสองนะ
ธนู
นิว
ราศีธนูเนี่ยเป็นปีหกเจ็ดเนี่ยมันปีเป็นปีแห่งเส้นทางใหม่ในชีวิต นะครับคือคุณจะแบบ บุกเบิก สิ่งใหม่ที่ไม่ถนัดหรือว่าไม่เคยทำมาก่อน
อืม
นะครับ สิ่งสำคัญก็คือตัวราศีธนูเองอ่ะ มันอาจจะเหมือนต้องต้องมีการเตรียมตัวแล้วก็เรียนรู้ให้มากขึ้นมันจะได้นำไปใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แน่นอน
แล้วมันไม่ดียังไงอาจารย์
อืมแต่ถ้าฟังมาไม่เห็น
คือคือมันไม่ดีมันเหมือนว่าพอคนเราต้องเริ่มอะไรใหม่ๆอ่ะ
อ๋อ
คือถ้าสมมติเช่นราศีธนูเนี่ยบางทีคุณทำงานเดิมมาสิบห้าปีแล้วปีหกเจ็ดนี่คุณอาจจะต้องย้ายที่ทำงานใหม่
เหมือนกับว่าสถานการณ์บังคับว่าให้ต้องไปเรียนรู้สิ่งใหม่อะไร
ก็แค่อาจจะเหนื่อยขึ้น
ใช่นะครับคุณอาจจะต้องไปเจอเพื่อนร่วมงาน
อย่างนี้
อืม
ใหม่
อืม
คุณอาจจะต้องมีอะไรใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ย การยอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่สำคัญนะบางทีการเรียนรู้ของคุณคือการที่คุณจะได้เป็นเจ้านายตัวเองอ่าย้ำนะอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีที่กำลังรออยู่ครับ
อ้าวก็ไม่แย่
อ่ะไปดูดวงที่ต้องระวังแห่งปีหกเจ็ด
อืม
มา
อันดับหนึ่งนะฮะ
โอ๊ย
ราศีเมถุนเนี่ยเป็นราศีที่เรามีการเตือนกันมากในปีหกเจ็ดเนี่ยมันจะเป็นปีที่เราเรียกว่ามีการมีความกดดันในตัวเองสูงอันที่สองคือเมถุนเนี่ยเป็นราศีที่มีเกณฑ์เปลี่ยนงานสูงสุดในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แล้วถ้าไม่มีงานอ่ะ
ก็อาจจะมีลูกอีกอะไรอย่างเงี้ยไหม
อุ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยน
สภาพแวดล้อมมันจะมีการเปลี่ยนแปลงปัจจัยภายนอกเนี่ยมันบังคับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแต่ข่าวดีที่จะบอกก็คือว่าเมถุนเนี่ย ในปีหกเจ็ดเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดูอีลุงตุงนางอะไรก็ตามนะครับแต่หนึ่งคือคุณไม่ได้มีดาวร้ายๆเข้ามาพระราหูไม่ได้เข้ามฤตยูไม่ได้เข้าดาวเสาร์ไม่ได้โดน นะครับดังนั้นผลหลักๆมันเป็นเรื่องของความเครียดเรื่องของจิตใจมากกว่านั่นที่หนึ่งอันที่สองก็คือไอ้สิ่งที่เราวุ่นวายในปีหกเจ็ดทั้งหมดเนี่ย มันจะไปผลิดอกออกผลในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด